ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย คือวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนในปัจจุบันที่ตามสมัยทันกระแสนิยม โดยวิถีชีวิตรวมถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ และประเพณีต่างๆ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากโบราณ อัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ต่างๆ ที่มีลักษณะเฉพาะตัว เป็นแบบแผนที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ หรืออยู่ร่วมกับปัจจุบัน เพื่อต่อยอดภูมิปัญญาทางศิลปวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบัน จำเป็นต้องมีหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนให้ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยไทยเกิดการพัฒนาอยู่เสมอ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม คือหน่วยงานที่ทำหน้าที่เผยแพร่และพัฒนาองค์ความรู้ในการสร้างสรรค์งานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยของชาติ เพื่อเพิ่มพูนภูมิปัญญาและนำไปประยุกต์ใช้ในสังคม โดยได้มีการจัดแบ่งศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยออกเป็นเจ็ดสาขา ครอบคลุมทั้งด้านวิจิตรศิลป์และประยุกต์ศิลป์ ด้านวิจิตรศิลป์หรือ Fine Art ศิลปะที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านจิตใจ สุนทรียภาพและอารมณ์เป็นสำคัญ ประกอบด้วย ทัศนศิลป์ ศิลปะการแสดง วรรณศิลป์ ดนตรี ด้านประยุกต์ศิลป์หรือ Applied Art ศิลปะที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านร่างกาย มุ่งเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญ ประกอบด้วย สถาปัตยกรรม ศิลปะการออกแบบ ภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหว ด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย อยู่ควบคู่และสอดรับไปกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย จึงได้มุ่งเสริมความรู้และสร้างคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ทั้งการสร้างองค์ความรู้ผ่านโครงการมากมายที่ทำร่วมกับเครือข่ายองค์กรศิลปะ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งต่อองค์ความรู้สู่ชุมชนต่างๆ เป็นต้นแบบในการนำศิลปะมาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น สร้างบุคลากรทางศิลปะร่วมสมัย โดยได้มีการมอบรางวัล ศิลปินศิลปาธร เพื่อสนับสนุนและเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัยรุ่นกลาง ที่ต่างทุ่มเทพลังความคิด สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า สร้างกลุ่มเครือข่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้และความสนใจในงานศิลปะร่วมสมัย เพื่อเป็นรากฐานของการขับเคลื่อนวงการศิลปะร่วมสมัยในประเทศอย่างยั่งยืน รวมทั้งมีการจัดตั้งหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัย และเพื่อใช้เป็นแหล่งจัดแสดงผลงานของศิลปิน เป็นศูนย์กลางในการนำเสนอผลงานศิลปะร่วมสมัยของไทย ให้ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ได้ทำหน้าที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยของประเทศ และเปิดโอกาสให้ศิลปินไทย ได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยในเวทีโลก รวมทั้งการจัดเทศกาลศิลปะระดับโลกขึ้นในประเทศไทย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ยังเก็บรวบรวมสะสมผลงานศิลปะร่วมสมัยอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นองค์ความรู้แก่คนรุ่นหลัง และเป็นสมบัติทางศิลปวัฒนธรรมของประเทศชาติสืบไป ภายใต้ศักยภาพของประเทศไทย ที่มีศิลปะของชาติอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ มีบุคลากรที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า และมีหน่วยงานที่พร้อมสนับสนุนศิลปิน และผลงานศิลปะร่วมสมัยในมาตรฐานระดับสากล สิ่งเหล่านี้คือส่วนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ ตามนโยบายของภาครัฐ ขับเคลื่อนต้นทุนทางวัฒนธรรม สู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่หยุดนิ่ง ดิจิทัลอาร์ตกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ และเป็นเทรนด์ของศิลปะในอนาคตอันใกล้ อีกทั้งการเกิดขึ้นของ Metaverse ส่งผลอย่างยิ่งต่องานสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการมี เอ็น เอฟ ที หรือสินทรัพย์ดิจิทัล ที่เปลี่ยนวิธีคิดที่คนมีต่อมูลค่างานศิลปะไปโดยสิ้นเชิง สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย พร้อมที่จะปรับตัวและตามทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อที่จะเป็นองค์กรชั้นนำในการจะส่งต่อองค์ความรู้และพาประเทศไทยให้ก้าวทันโลกดิจิทัล และพร้อมที่จะส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์กับความคิดอันสร้างสรรค์ที่ต่อยอดมาจากรากวัฒนธรรมไทย อันก่อให้เกิดผลงานศิลปะร่วมสมัยที่ทรงคุณค่า ควบคู่ไปกับการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อประเทศไทย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมไทย สู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม อย่างยั่งยืน